ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผม มือใหม่หัดส่องนะครับวันนี้ก็ เมื่อเช้านะครับเขามีงานประกวดพระเครื่องนะครับเป็นงานของสมาคมเขาจัดนะครับก็มีแผงพระมาเป็นพันๆแผงเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นผลงานของวันนี้นะครับที่เมื่อเช้าได้ไปเดินมาก็ขออภัยนะเสียงผมอาจจะแปลกๆนะครับพอดีช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะครับก็ เหมือนจะเป็นหวัดนะครับมีน้ำมูกพูดไม่ค่อยชัดเลยนะครับ นี่องค์แรกก็เป็น หลวงพ่อเงินนะครับนี่ผมก็ดูเป็น พิมพ์นิยมแบบว่าสภาพใช้เลยนะครับแบบนี้ เนื้อหาเขา เจ้าของก็เหมือนเป็นพวกชาวบ้านๆนี่แหละนะครับเอามา วางอะไรกันนะครับ ก็ได้มา หลาย องค์อยู่เหมือนกันนะครับวันนี้หลวงพ่อเงินนี่ตามคลิปเลยนะครับองค์ที่2นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมเหมือนกัน นะครับองค์นี้นี่ผมเห็นเขาจะเป็นแบบว่า เหมือนมีเป็นเปียกคราบทองด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เก่ามากนะครับเนื้อเก่าถ้าผมส่องลงกล้องเนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยนะครับ การผิวการหล่อเขานะครับต้องขออภัยจริงครับเสียงผมอาจจะไม่ไหวนะครับ มาป่วยเลยวันนี้นะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นทองนะครับเนี่ยเป็นทองหมดเลย นี่ก็ทองชัดเจน ก็เปิดราคาไม่แรงนะครับแบ่งปันนะครับ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้ก็ได้มา แผงใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่ก็ของดีงานประกวดนะอย่างว่าแหละจัดงานแบบนี้ก็ได้ มีชาวบ้านนะออกมาซื้อมาขายกันนะครับ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ปึ๊บปึ๊บ นี่ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดท่ามะไฟเป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะครับอยู่ใน เลี่ยมผมไม่รู้เขาเป็นเลี่ยมแบบจับเงินหรือเปล่านะครับแบบเนี้ย เนี่ยหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับก็ทักบอกพูดคุยได้นะครับ องค์นี้ไม่รู้ว่าก้นจานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมส่องดูก่อน เนี่ยองค์นี้ก้นมีจานด้วยนะครับเนี่ย เหมือนก้นเขามีจาน อาจจะดูไม่ชัดแต่เห็นอยู่นะว่ามีรอยจาน เปิดไว้ไม่แพงนะครับ ต่อมาเป็นหลวงปู่สุขนะครับนี่หลวงปู่สุขได้มาโชว์สององค์เลยวันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการหล่อแบบไหนนะครับ <coughs> ผมเคยได้มาอยู่นะแบบนี้เคยได้มาองค์นึงแต่นานมาแล้ว นะครับ องค์นี้ก็ข้างหลังมีจาน หนานะครับ เหรียญหล่อหนาเลย องค์นี้ผมก็ถ่ายรูปสตูไว้นะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบก็ ทักมาได้เลยนะครับ อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขนะครับ อยู่ในเลี่ยม จับ เงินนะครับ ตอนนั้นที่ว่าเคยได้มา น่าจะ คนไม่รู้ว่าเนื้อเดียวกันหรือเปล่านะครับ เนี่ยเลี่ยมจับเงินอันนี้ได้มาจากหน้างานประกวดเลยนะครับเนี่ย ผิวสวยสุดยอดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อ อะไรนะครับเนี่ย ต่อมาเป็น นี่ผมก็เห็นแปลกๆดีนะเป็นน่าจะเป็นงาผมก็ดูเป็นงาเอ้ยไม่ใช่งาอ่ะผมดูเป็น เขาเรียกอะไรนะ ผมดูก็ดูเป็นงานั่นแหละนะครับผมนึกว่าผมพูดเป็นเขี้ยวนะครับ น่าจะเป็นงาแกะนะครับ แต่ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ได้มาราคาน่ารักเลย นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เนื้อหา เก่าอีกแล้วนะครับ ถ้าไม่เจอเอ้ยถ้าแบบว่าเจอนี่ ไม่พลาดแน่นอนนะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับ ผิวนี้แห้งเก่าสวยถึงเลยนะครับ หล่อใต้ฐานแบบนี้ก็เหมือนที่ผมเปิดในหนังสือดูเลยนะครับ ถ้าให้ดูเร็วไปก็ขออภัยนะครับก็ทักมาขอดูรูปทีหลังได้นะครับ นี่ก็เป็น สมเด็จนะครับหลวงพ่อกวย นะครับ <coughs> สมเด็จหลวงพ่อกวยนี่หลังยันตุ๊กตา ท่านใดเป็น FC หลวงพ่อกวยก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ คลิปที่แล้วลงไปนะคนดูน้อยมากเลยนะผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อเงินนะครับก็ได้มา นั่นแหละนะครับในงาน ก็ดูอยู่ในเลี่ยมจับนะครับ ก็ผมไม่รู้นะองค์นี้มันเขาดีหรือเปล่านะครับหัวเขาจะแบบใหญ่แปลกๆนะครับ นี่ก็เป็นของเก่าของเราเป็น เม็ดกระดุมนะครับเนื้อเมกสิทธิ์ออกดำๆเขียวๆดำๆนะครับ จะเห็นได้นะครับ ก็วันนี้ที่เอามาเพราะว่าเมื่อเช้าเดินมาเจอแหวน เป็นแหวนหัวแหวนนี่เขาจะเป็นเมกสิทธิ์นะผมดูเหมือนเขาแปะ ไม่น่าจะเมกสิทธิ์ไม่เมกสิทธิ์กับเมกพัทเนี่ยผมดูเป็นเมกสิทธิ์นะ ขนาด แหวนนี้ก็ใหญ่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะถ้ามาบรรทัดมาวัดก็ ประมาณ2เซนกว่าๆนะครับ20 มิล กว่าๆนะครับ ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับแหวน ทักมาสอบถามได้นะเก่าเก่าจริงนะครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> นะครับเสียงไม่ไหวแล้วนะครับขออภัยจริงๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ